คลิปนี้ปูเป้จะมาพูดถึงการรู้คุณค่าของเงินนะคะสำหรับสมัยนี้หรือเด็กสมัยนี้เองนะคะ ก็ไม่ค่อยจะ รู้จักคุณค่าของเงินสักเท่าไหร่ เอะอะก็แบมือขอ มันก็แล้วแต่การปลูกฝังของพ่อแม่และผู้ปกครองด้วยเนาะ ว่า ปลูกฝังบุตรหลานกันอย่างไรนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้อ่ะปูเป้จะบอกถึงแนวทางของผู้ใหญ่ก็แล้วกันนะว่าคุณค่าของเงินนั้นน่ะ มันควรจะใช้อย่างไรให้มันเกิดประโยชน์นะคะ เคยสังเกตไหมพวกบรรดาเศรษฐี เขามีพฤติกรรมในการใช้เงินของเขา แล้วก็พบว่าทุกคนน่ะใช้เงินอย่างรู้จักคุณค่า การใช้เงินอย่างการรู้จักคุณค่านั้นน่ะไม่ใช่การไม่ใช้เงินนะคะ หรือการประหยัดตระหนี่ถี่เหนียว แต่เป็นการใช้เงินที่หวังผลให้มันคุ้มค่า เศรษฐีเหล่านี้ กินอาหารตามภัตตาคารต่างๆ เขาจะกินแบบว่าเพียงพอ ไม่สั่งของเหลือฟุ่มเฟือยจนต้องห่อกลับบ้าน แต่ถ้าเขาต้องการที่จะดูแลแขกเพื่อประโยชน์ให้แก่เขา ไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมการสั่งอาหารก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง คือสั่งของที่ดีที่สุดในภัตตาคารแห่งนั้นมาเลี้ยงแขก เพราะเศรษฐีพวกนี้เขาคิดว่าการเลี้ยงแขก ครั้งนั้นเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง เขาจึงใช้เงินอย่างไม่เสียดาย ตรงกันข้ามเมื่อตอนเขารับประทานอาหารเพียงลำพังนะคะ การใช้เงินของคนทั่วไปนั้นมัก ใช้เพราะว่าอยากจะใช้ เช่น เมื่อห้างต่างๆลดราคา ผู้คนทั่วไปก็จะแย่งกันไปซื้อของที่ลดราคานั้น ทั้งที่ยังไม่รู้ว่าซื้อของสิ่งนั้นแล้วเอาไปทำอะไรให้มันเกิดประโยชน์ นอกจากขอให้ซื้อไปไว้ก่อน เอาไปกองไว้มันรกบ้านเล่นซะอย่างนั้น ก็อย่างว่าที่มีคำกล่าวในสังคมไทยเก่าๆว่า มีคนไปถามเศรษฐีว่าทำไมเขาถึงใช้ชีวิตแบบสมถะเช่นนั้น แต่ลูกหลานของเขาแต่ละคนนั้นเห็นใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เศรษฐีเขาก็ตอบว่า ลูกหลาน เขาเหล่านั้นเป็นลูกหลานเศรษฐี ถึงได้ใช้เงินอย่างสุรุ่ยสุร่ายเพราะไม่ได้หาเงินเอง ไม่รู้ค่าของเงิน แต่ตัวเศรษฐีนั้นจะใช้จ่าย ก็นึกถึงคุณค่าของเงินเสมอ บุคคลที่ใช้จ่ายเงินโดยไม่นึกถึงคุณค่าของเงินนั้น ยากที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ร่ำรวยได้ แต่ถ้าหากโชคดีได้รับมรดกตกทอด เขาเหล่านั้นก็จะมีแต่จะจนลง คนที่มีแววจะเป็นเศรษฐีนั้นนอกจากจะรู้คุณค่าของการใช้เงินอย่างระมัดระวังแล้ว เขายังรู้วิธีการทำให้เงินงอกเงยขึ้นมาด้วย ด้วยการลงทุนที่ฉลาด จึงทำให้คนเหล่านี้เป็นเศรษฐีได้โดยเร็ว การสร้างคุณสมบัติข้อนี้จำเป็นต้องฝึกวินัยให้รู้คุณค่าของเงิน และวิธีทำให้เงินงอกเงย ซึ่งในส่วนหลังนี้มีผู้พูดถึงเทคนิคละเอียด ทั้งผ่านหนังสือตำรา ตำรารายการ หรือการอภิปรายในที่ต่างๆมากมาย หลายคนที่อยากจะรวยจำเป็นต้องขวนขวาย หาความรู้มาต่อยอด แล้วปฏิบัติกันเป็นนิสัย จึงจะกลายเป็นคนรวยโดยไม่ยาก สำหรับคลิปนี้หากใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปูเป้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปต่อไปนั้นปูเป้มีอะไรมาฝาก หรืออยากให้ปูเป้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์บอกปูเป้ได้นะคะ สวัสดีค่ะ